ผู้สูงอายุอย่าลืมยืนยันตัวตนเพื่อรับเงิน หกร้อย บาทเข้าบัญชี ผ่านระบบพร้อมเพย์ใครเป็นผู้สูงอายุได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่บ้าง คอมเมนต์รายงานตัวกันด่วนเลยค่ะสวัสดีค่ะพบกับบุ๋มในช่อง Mommy Boombim นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้บุ๋มมาแจ้งเตือนข่าวสารดีๆกันอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนไปรับชมใครยังไม่เคยกดติดตามบุ๋มฝากกดติดตามกดหัวใจเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ และถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้นะคะ คิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยกดแชร์ออกไปให้ด้วยนั่นเองนะคะ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้เรียกได้ว่ามาย้ำเตือนกันอีกครั้งนะคะสำหรับผู้สูงอายุนะคะที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ ให้รีบไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารกรุงไทยนะคะ บวกกับผูกพร้อมเพย์กับธนาคารอะไรก็ได้นะคะ ซึ่งโครงการนี้นะคะเป็นการจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อย เอ้ยแมงวัน ให้ได้รับสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือว่ารอบใหม่นั่นเองนะคะสำหรับผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ จะได้รับเงินเพิ่มนะคนละ หนึ่งร้อย บาทจำนวน หก เดือนนะคะ รวมรับ หกร้อย บาทนะ ซึ่งวิธีการดำเนินการเพื่อรับเงินนะคะ อันนี้เคยแจ้งไปแล้วแต่ว่ามาย้ำให้อีกรอบหนึ่งนะคะ หนึ่งเลยเนี่ยได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนรอบใหม่แล้วใช่ไหม จะต้องไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารกรุงไทยแล้วก็ผูกพร้อมเพย์นะ กับธนาคารไหนก็ได้พร้อมเพย์นะนะที่นี้ก็คือผูกกับเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ เอ่อ เงินก็จะโอนเข้าผ่าน ผูกพร้อมเพย์นั่นเองนะคะ กับเลขบัตรประชาชนเท่านั้นนะสองนะคะ ผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียง ผู้พิการนะคะ ก็ให้รีบติดต่อธนาคารกรุงไทยนะคะ ให้ญาติหรือว่าให้ผู้ดูแลนั่นเองติดต่อนะ เพื่อกรอกแบบฟอร์มมอบอำนาจนะคะ ให้บุคคลอื่นนั้นดำเนินการยืนยันตัวตนแทนได้นั่นเองค่ะ เพื่อรับเงินผ่านบัญชีของผู้ที่ได้รับมอบอำนาจนะคะสำหรับผู้สูงอายุนะคะที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุนะคะ ที่ไม่เคยยืนยันตัวตนและผูกพร้อมเพย์เท่านั้นนะคะ ส่วนใครที่ทำยืนยันตัวตนหรือว่าได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วเนี่ยก็จะได้รับเงินปกตินะคะ น่าจะได้รับในรอบก่อนๆแล้วนั่นเองนะคะ ซึ่งการจ่ายเงินนั้นก็จะจ่ายในระยะเวลา หก เดือนนะคะ ตั้งแต่เมษายนถึงกันยายน หกหก นั่นเองค่ะ ซึ่งตอนนี้เขาก็จ่ายเงินไปแล้ว สอง รอบนะคะ รอบแรกก็คือ ในส่วนของ สิบสอง กันยายน หกหก นะคะ แล้วก็ สิบสาม กันยายน หก เอ่อ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ กันยายน หกหก นะคะ แล้วก็รอบที่สองคือ หก ตุลาคมนะคะ และรอบต่อไปคือ หก พฤศจิกายนนั่นเองนะคะ จนถึงสิ้นปีเลยนะคะ คือ หก ธันวาคม หกหก นั่นเองนะคะ รีบดำเนินการนะ คนที่เคยได้ไปแล้วก็จะไม่ได้รับอีกนั่นเองค่ะ ยกเว้นคนที่ไม่ได้ผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ หรือคนที่ยังไม่มีบัญชีธนาคาร หรือเอ่อคนที่ใช้บัญชีร่วมกับบุคคลอื่นนะคะ ผู้สูงอายุที่ยื่นหนังสือยินยอมโอนเงินนะคะ หรือหลังจากวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน หกหก จะได้รับเงินวันที่ หก พฤศจิกายนนี้นั่นเองนะคะเนาะ ใครที่ยังไม่เคยได้ตรงนี้ให้รีบดำเนินการก่อนสิ้นปีนะคะ แล้วก็ใครที่ได้ไปแล้วเนี่ยจะไม่ได้อีกนะ ย้ำนะคะ ใครนะคะที่มีญาติพี่น้องนะคะ ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็ยังไม่ดำเนินการให้รีบบอกเตือนกันด้วยเพื่อรักษาสิทธิ์นั่นเองเนาะ เอาละค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ใครมีคำถามสงสัยหรือว่าอยากสอบถามเพิ่มเติม เรื่องใดสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันด้านล่างใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ